สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Kaykai Salaider Channel
ทำไมสำเนียงเป็นจีนอ่ะ
อัวเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนไง
อ๋อเหรอ
อ่ะดูคงจริงก็ต้องถักเปียด้วยถักเปีย
เฮ้ย
ว่างมากดูเป่าลูกโป่งเล่นเต็มบ้านจนไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ย
โหเยอะมาก
วันนี้นะเราจะมาทำประทัด ดี ไอ วาย ปัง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 ประทัดต้องเป็นสีแดงใช่ไหมเราก็เลยใช้ลูกโป่งสีแดงก็คือทำไมถึงต้องเป็นลูกโป่งรู้ป่ะเพราะยุคนี้เขาไม่ทำแล้วประทัดที่แบบจุดปัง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 มันเป็น พี เอ็มเออไม่ใช่แค่ปีนี้ปีที่แล้วก็มีเรามาช่วยกันทำหน่อยไปหายไปไหนอะ
อืม ไป
ไปกลายเป็น พี เอ็ม ไปแล้วจ้า
เก๋รู้ยังว่ากี่ลูกทั้งหมด
ไม่รู้ทั้งหมดกี่ลูก
ทั้งหมดห้าพันลูก
ห้าพัน
เออแล้วที่เห็นทั้งหมดรู้ไหมกี่ลูกตอนนี้
กี่ลูก
หนึ่งพัน เหลืออีกสี่พันลูก เป็นไงเต้ไหวไหม
มือเขียวเลยดูดิม่วงหมดเลยเนี่ย
แค่พันลูกยังเต็มบ้านขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยพันลูก
โอ้ my god วันนี้เย้าไป
ไปแล้ว
เฮ้ยตอนนี้นะฮะเราทำหนึ่งพันลูกแล้วนะเดี๋ยวคุณจะไปเห็นอีกห้าพันลูกหลังจากนี้ที่เราเต้นเสร็จแล้ว
ไป
เอาทีมงานเต้นแล้ว มีคนงอนหนึ่งอัตราไม่ยอมมาถ่ายคลิปด้วยเราไปง้อกันเถอะ เฮ้ยมันล็อกห้อง
เฮ้ย ได้ยินเสียงอะ
อีดอกอีดอก เฮ้ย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 ใส่ชุกแรงรอเลยซานซีโออันนี้คือ เฮ้ยดิเพชรมา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้าพันลูก
ไป เก๋เห็นยัง
ยังไม่เห็นแต่ว่าไปบอกว่าอย่าเพิ่งให้ออกมาแต่เขาเห็นว่ามันเยอะอย่างนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าข้างล่างจะเยอะขนาดไหนไหนอะไปจะให้เขาดูอะไรฮือ
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยโอ้โห
เยอะไหม
เต็มบ้านเลยแล้วอะไรมันยุกยิกอยู่ข้างในวะเนี่ย
เฮ้ย ไปดูอะ
คือเขาลงไปคือจมมิดอ่ะไออันนี้คือห้าพันลูกยัง
ไม่ถึงพื้นเลย น่าจะห้าพันแล้วนะ
จริงเหรอโอ้โหเฮ้ยเข้ามาอยู่ในซอกนั้นหมดเลยตอนนี้นะฮะศัตรูเราเต็มไปด้วยลูกโป่งประทัด
มันเยอะมากดูดิ
ดี ไอ วาย
เออเข้าไปเลย
อยากนอน
อ้าวนอนในแน่เหรอ
ตรุษจีนนี้ขอนอนในลูกโป่ง
เออ
โอ้ โอ้เย้ บ้านเรามีลูกโป่งเต็มเลยความฝันของน้องเก๋ไก่
ผมไม่เห็นอะไรจริง เยอะมาก
โอ้ใครอยู่ในนี้วะเฮ้ยไปอยู่นี่อะไรวะ
มีคนนะตรงเนี้ยเฮ้ยมันมีใครนอนอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมีใครวะตรงเนี้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยเราจะเล่นกันแค่นี้ใช่ปะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เริ่มไหนบอกว่าเราจะเอาประทัดไปจุดนอกบ้านกลัวมันจิ้มอ่ะไปอย่าจิ้มเด้อย่าดูหัวฟูเลยเนี่ย
เราจะ
ไอ้แน่นอนไม่ได้แล้วไป อย่า
เอ้ย
ไป ตอนนี้มะขามเราได้ลูกโป่งกี่ลูกนะคะ
เข้า
ห้าพันลูกวู้เอาไปจุดกันแล้วประทัด ดี ไอ วาย ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีมลพิษแต่ว่ามีเสียงอ่ะ
มันมาแล้วอะไรมันมาแล้ว
อ่า อย่าทำเขา เอาไปแล้วเราจะไปจุดลูกโป่งแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจุดหน้าบ้านกันค่ะสวัสดีปีใหม่ เฮ้ยแต่เมื่อวานคนนั้นงอนไม่ใช่เหรอ
เออ
เมื่อวานใครงอน
ใครงอน
ฮะ
งอนอยู่เว้ย
อ้าวใครเป็นคนอยู่ในนั้นนะออกมาให้หมดใครไม่หมดไม่โอนบิดให้นะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้เขาเรียกว่าเราทำประทัดนะฮะเส้นประทัดมาถึงนี่แล้วไง
โอ้
นี่ยาวๆเป็นมังกรอย่างนี้เลยดู
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่
เอาเอา
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่มาดูทีมดูทีม
เอา
ทีมงานก็ใส่ชุดสีแดงกันหมดเลยนะ
อ่า
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ตุ้งแช่ ใส่สีแดงรับทรัพย์นะที่เราเคยบอกว่าทำไมต้องใส่สีแดงเพราะว่าคนจีนเชื่อว่าสีแดงเป็นสีนำโชคใช่ป่ะ
อืม
เออแล้วสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตแมลงสาบสีแดงตูดขัดแมลงสาบเข้าตูดเข้าตูดเข้าตูดเฮ้ยตื่นเต้นเมื่อวานวันยังเห็นพี่เดินใช่ไหมอันนี้เต็มบ้านเลยเฮ้ยไหนดูเสื้อก่อนดิเฮ้ยเฮงรวยรวย
เยอะ เยอะ เฮ้ยมันเอา ใช่ อ่า เฮงรวยรวย
มามาท่านเดียวจะโดดโชว์ครับ
เอา
ท่านเดียวเป็นมังกร
สามสองหนึ่งไป
กับสู่แม่น้ำคงคา
โอ้ยโอ้ย
ทำไมไปนู่นเลยอ่ะ
เออเป็นไงบ้าง
โน่นเลยแตกเลย
ยังอยู่ไหม
สนุกมาก
เหรอ
เฮ้ย
เอาเด็ดไปแล้ว
ไม่ไป
เด็ดแล้ว
เนทไปแล้ว
โอ้โหถ่ายถ่ายอยู่ดีๆมา
ไปแล้ว เนทจะตีลังกาเหรอ
เดี๋ยววะไป ไป ไป
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เก๋โดดเลย
เฮ้ยไม่เอา
โดดได้อารมณ์ไปแค่นี้พอ
ไปเลย
กลัว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเก๋โดดแล้วเฮ้ย
เป็นไง
เจ็บเลย
เอา
เอา ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
ไม่เกี่ยว
เป็นไงบ้างเจ็บปะ
จุกเลยจุก
โดนอะไรอ่ะ
ตูดกระแทก
อ๋อจุดกระแทก
เราบอกว่ามันไม่มีโซฟาไม่บอกว่ามันมีโซฟาตรงนี้
บอกว่ามี บอกว่ามี
ขากระแทกแต่โซฟาเขาไม่รู้เขาคิดว่าเป็นพื้นไม่เจ็บครับลูกโป่ง support ผมอยู่ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำประทัดกันเลย
ก็ตัด
ตอนนี้เรากำลังมาช่วยเอาลูกโป่งใส่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะได้ทำ
ทำไมมันลั่นเรื่อยๆเลยวะลูกโป่งลั่นได้เว้ย
อันนี้เราก็ใส่เลย
เฮ้ยลั่นอีกแล้วทำไมลั่นเยอะจังวะคือถ้าไม่ทำวันนี้นะพรุ่งนี้ไม่เหลือ
ใช่
มันใหญ่ไปมั้ง
เอ้ยลั่นอีกเอ้ยลั่นอีกเอ้ยลั่นอีกแล้ว
เฮ้ยเขาว่าตั้งใจอ่ะ
ลั่น
โอ้โหจะแตกอ่ะ ตอนนี้นะฮะ เราก็ร้อยมาอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเราร้อยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอายาวๆ เอาให้หมด ห้าพัน ลูกเลยนะ อยากรู้ใช่ไหมว่ามันยาวขนาดไหนตามมา ยาวมากแม่ถึงรถเลย โอ้มันยาวมากครับทุกคน เดี๋ยวเราร้อยต่อเลยค่ะ เพราะว่าเราจะจุดประทัดลูกโป่งวันนี้ ปัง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  ตอนนี้นะเราอุ้ยเรากำลังทำไฟจุดชนวน เอ้ยไม่ใช่เราทำตะปู
อ่า
อ่า
ประตู
อ่าตะปูถูกแล้ว
เฮ้ยเก๋ไก่งานช่างว่ะ ตอนนี้ฮะเราก็ต้องรีบทำประทัดให้ไวที่สุดเพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็จะลั่นไปเรื่อยจนหมดจนไม่มีอะไรเล่นตอนนี้เก๋กำลังยึดไอ้นี่ให้มันแน่นนะเวลาดึงลูกโป่งมามันจะได้ไม่สั่น
ขอแบบสามทาง
โอเคเดี๋ยวเก๋จะรับหน้าที่ปั่นจักรยานตรงนี้ใช่ไหมเพื่อดึงรอกให้มันมาชนกับตะปูที่เราทำไว้แล้วก็ส่วนผมนะผมก็จะไปด้านหลังขบวนนะไปดูว่ามันมีอะไรติดขัดหรือเปล่าไปเจอกันซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
อย่างวะ
อืม
ก่อนที่เราจะจุดประทัดนะบอกเลยว่า พวกลือลือลือรู้หรือเปล่าว่าคนเมื่อก่อนอ่ะไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีทองเลย
ว้าว
แค่ใช้ข้าว สมมุติเขามีข้าวเต้มีหมูไอ้เต้มีหมูเขามีข้าว
อ่า อ่ะแลกกัน
เรามาแลกกัน
อ่า
แต่ว่าข้อเสียของมันคืออะไรรู้ป่ะ
ข้อเสียคือ
เอาสมมุติว่าเองอยากกินแค่หมูแค่ชิ้นเล็กๆเองไม่ได้อยากกินเป็นตัวเมื่อก่อนแล้วทำยังไงอะ
อืม อืม ทำไงอ่ะ
ไปเก็บเบี้ยเก็บอะไรมา
อ๋อให้มันเป็นตัวแบบตัวแรกใช่ไหม
ตัวแลกเปลี่ยนแต่ตอนนี้เราใช้อะไรรู้ป่ะ
อ่า ใช้อะไรอ่ะ
เราใช้เงินแต่ว่าเงินมันทำไม
มันมูลค่าน้อยลง
เงินมันเฟ้อ
อ่า
เงินมันเฟ้อเราต้องไปซื้ออะไร
บิตคอย
<laughs> เงินพอมันผลิตออกมามากๆใช่ไหม
อืม
ของอะไรที่มันมีมากมูลค่ามันจะน้อยลงหรือรู้หรือเปล่า
อ่า เนี่ยโหเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ไปครับก่อนจุดสิ่งใดที่มีมากสิ่งนั้นมูลค่าจะลดน้อยลง
ตอนนี้เก๋กำลังจะจุดประทัดที่ยาวที่สุดในไทยแล้วนะประทัดลูกโป่งพร้อมยัง
เราจะเริ่มปั่นประทัด ดี ไอ วาย แล้วนะไปจุดประทัดได้เลยแบบไม่มีมลพิษ ขาด ขาดอะอย่างวะ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมมันเงียบไปล่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคุณฟอส
เชือกขาดเหรอ
อืมทำรูใหญ่ไหมแล้วก็มันจะได้มาติดตรงนี้
เชือกมันขาด
เชือกขาด
รูมันต้องใหญ่กว่านี้เลย
ก็ตอนนี้ฮะมันติดขัดนะใช่
ไม่ได้อะทำไมการจุดประทัดของเรามันไม่ควรจะมีอะไรมาติดขัดดิเออจุดประทัดมันก็ต้องปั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 งตลอดเวลา นี่เราทำ ดี ไอ วาย ตรงนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่าจักรยานมันไหนไปติดใช่ไหมเก๋จะทำให้ตัวเองอะเป็นเกลียวล้อเอง เออ เอาไว้พันตัวนี้นะมานี่คิดสดๆเลยหั่นเลย
หันเลยหันเลย
เอาไปช่วยหั่นหน่อยดิ ไปยุบ โอเค
ฮัลโหล
ว้าว
เอาไม่ช่วยมีใครช่วยใส่เลยอะ
การทดลองครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
ได้หน่อย
<laughs> ทำไมขำรอเลยวะ
พี่ที่หยิบอ่ะ
อ่ะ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 
<laughs>
จะรอดไหมเนี่ย
เออมันต้องอย่างนี้แหละ
มาพี่เอาก็เทปพันตัวให้ไหม
จะทำอะไรเนี่ย
ตลกว่ะ
เอาเอาติด
กระดาว
เจาะรูนี่นึงเอาเชือกมามัด
เจาะทำไมเจาะทำไม
เอานี่มันเจาะเลย สว่าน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจ๊พี่พี่ก็ได้พี่พออยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นการจุดประทัดที่ทรมานที่สุดในโลกนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ขำรอแล้วเนี่ยเอาตัวเองเป็นแกน
ถ้าไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเอาออกหมดแล้วจักรยานอ่ะ อันนี้เหมือนเก๋ไก่ไว้ทดลองเลยนะ ทดลองว่าจุดประทัดโดยใช้ปั่นจักรยาน หรือว่าใช้คนนี่แหละหมุนเอา หรือจะใช้มือดึงก็ได้ แล้วแต่ที่สบายใจ
เฮ้ยอันนี้แกนใช่ไหม
ใช่ แกนนำแกนนำเอาไว้หมุนประทัดค่ะ
แกนนำ พร้อมยัง
พร้อม
สามสองหนึ่งไป
สวัสดีปีใหม่ โอเคจบแล้วเมื่อกี้เห็นทันบ้างเมื่อกี้ความเร็วแสงโอ้อันนี้ประทัดหลุดออกจากขบวนค่ะ
ตอนนี้ก็ยังยังไม่หมดนะ เหลืออีกเยอะมากเลย
จริงๆอันนี้เป็นขบวนมาเป็นมังกรหลังบ้านเลยนะ
เออ
เอาเป็นว่าเราจุดประทัดแบบว่าไม่มีมลพิษไปแล้ว ทุกคนเป็นไงบ้างสนุกไหมสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนก็ซิงเกียยุอีซิงนี่หัวใช้ไม่ว่าจะเป็น Merry Christmas หรือว่าจะเป็นปีใหม่ไทย หรือว่าจะเป็นปีใหม่จีน หรือจะเป็นวันสงกรานต์เราจะเก็บเรียบทุกปีใหม่ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มลูกโป่งต่อในบ้าน เพราะว่าในบ้านอะยังออกมาไม่หมดนะเราก็มีของเล่นปิดท้ายเขาเรียกว่า
ว้าว
เขาเรียกจุดจุดประทัดในบ้านเดี๋ยวต้องไปจุดประทัดในบ้านต่อ
เก็บตก ร้อยมาห้าพันลูกออกมาประมาณถึงพันลูกไหม
สองพันกว่าลูก
ก็คือพันลูกก็ยาวตั้งแต่หลังบ้านจนถึง
ว้าว
อ่า
หน้าบ้านแล้วเออ
มันยาวมากครับผม
นี่ดูเรามาดูเศษซากของประทัดกันที่เราจุดไป
เออมันเหมือนประทัดจริงนะเนี่ย
เห็นประทัดป่ะเวลาเราจุดประทัดวันตรุษจีนอ่ะเราก็จะเหลือซากประทัดแต่ว่ามันไม่ใช่เหลือแค่ซากมันจะมีเหลือร่องรอยของควันเขม่าอะไรเต็มไปหมดเลย
ว้าว
อ๋อเราเราไม่ควัน
เออช่วงนี้เขาก็แบบเออมาจุดเป็นลูกโป่งดีกว่าเพราะว่าลูกโป่งก็ให้เสียงดังเหมือนกันการจุดประทัดคือเขาอยากให้มันดูแบบดังอ่ะคืนเครงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้สตูเราก็คืนเครง
อืม จริงๆจริงๆไม่ต้องจุดก็ได้นะดังอยู่แล้วสิบสี่ล้านซับดังอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ นี่ก็ดัง บอกเลยว่าปีนี้สไลเดอร์จุดประทัดแบบไม่ มีควัน
แหมพูดเหมือนปีก่อนเราจุดแบบมีควันไม่เคยจุด
ก็บอกปีนี้ไงปีนี้ปีแรก
เออจุดครั้งแรกก็แบบไม่สร้างมลพิษเลยไม่สร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าด้วย
เออนี่เป็นคลิปแรกที่เราทำการจุดประทัดเลยนะเนี่ยประเด็นก็คืออยากจุดประทัด
ใช่ ใช่แต่ไม่อยากสร้างมลพิษ
มาจุดนอกบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจุดต่อในบ้านกันเลยครับไป
ตอนนี้นะเราเหลือประทัดอีกประมาณ สามพัน ลูกนะที่เราไม่ได้เอาออกไปทำนะเหลือเยอะมากผมเลยจะมาจุดประทัดในบ้านนะอันนี้ก็เป็นชุดเกาะหนามเขาเรียกชุดเกาะหนามเก๋ทำอะไรเก๋
โอ้
ฮะ
เก๋มีหนามอะไรวะเนี่ย
อยากยืนอยากโชว์
อ่ะเดี๋ยวจะจะจุดประทัดยัง
จุดประทัดได้นี
อ่าดูดูดูนี่ฮะชุดเกาะหนามเต้มาดูอ่า
่ ของเขาก็มีอ่า
ขอดูใกล้ๆนะ
แล้วก็มีดาบปลายหนามด้วย
โอเคตอนนี้เราพร้อมที่จะจุดประทัดในบ้านแล้วนะนี่แม่หญิงการะเก๋เอ้ย
จระเข้
แม่หญิงเออซิงแสเก๋นะฮะพัดฮะพัดมาด้วยนะ
อุ้ยระวังแทงหัว
อันนี้เอออะไรของไปเนี่ย
อันนี้ชุดผมมันก่อนนะเอาชุด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร เฮ้ย
มันไม่แตกมันไม่แตกเหรอ
ทำอะไรอ่ะ จะแตกได้ไง เอ้ยดู
หนึ่งสองจุดได้ ประทัดสุดท้าย
ว้าว โคตรเยอะเลย
สวัสดีปีใหม่ซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะขอให้ทุกคนมั่งมีแล้วก็คิดอะไรขอให้สมปรารถนานะครับตอนนี้ก็เราเหมือนแบบอยู่บ้านแล้วก็เล่นประทัดจุดในบ้านนะเออเสร็จแล้วเราก็มาช่วยกันเก็บกวาดไป ไปดีกว่าไปค่ะจบคลิปค่ะบ๊ายบาย